นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับก็ วัน เสาร์นะครับก็เป็นวันหยุด นี่ครับก็มารีแลกซ์ก็คือ ล้างรถล้างลานะครับโอ้ย เสียอย่างเดียวมันขึ้นไปบนหมวกบ่ได้นะครับมันก็สิเปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยแหละพี่น้องนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณเท่านี้นะครับประมาณนี้แหละ หิวล่างครับนี่ครับ บ่หลายคู่ดอกพี่น้อง นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะไป จัดไฟแสงสีนะครับถ้าร้านมีที่จอดนะ ต้องบอกกันก่อนนะครับถ้าร้านมีที่จอด นี่ครับเมื่อกี้ก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับที่ถ่ายคลิปแรก นี่ก็เป็นคลิปที่สองนะครับท่านผู้ชม มาเดี๋ยวดูรอบๆคันครับ สีสเปรย์ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับเดี๋ยวจัดให้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูสีสเปรย์นะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวก่อนนะครับคลิปนี้เป็นการเตรียมตัว อ่าจะทำสีกระทะนะครับ นี่ครับตอนนี้ ล้างออกแล้วครับ ล้างออกแล้วนะครับโอ้ isuzu ไหม นี่ครับ ล้างออกนะครับ ก็จะเงาเงาหน่อยครับท่านผู้ชม ยังไม่เดินทางนะครับตอนนี้เริ่มสีตึงๆแล้วครับ <laughs> สีตึงๆเบียร์ ก็เพิ่งจะล้างเสร็จครับก็เลยออกมาตั้งคาร์ตั้งอะไร นะครับ นี่ครับสีก็ซื้อมาแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาว่าผมตัวอีก มีแต่ว่าสีเห็ดสีเห็ด นี่ครับ ซื้อมาแล้วนะครับ ห้ากระป๋อ เอ้าแล้วค่อยสิรู้ได้ไงว่าอันใดสีอันใดสีใด ซื้อมาสองสีนะครับ อ๋อนี่ไง ตัวนี้สีบอล นะครับบีบอล แล้วก็ พี่ตู่ซื้อมาให้ครับตัวนี้น่าจะโอ้โอ้แตกแตกแตก อ๋อตัวนี้สีดำนี่แหละ ตอนแรก ไอตอนแรกผมว่าจะใส่อ่าตัวดุมนะครับ เป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับ ตัวดุมล้อ เป็นสีน้ำเงินแก้วแต่พอดีมันไม่มีนะครับอยู่ที่ร้าน เดี๋ยวผมจะใส่เป็นสีน้ำเงินแก้วแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวอ่า เอาแต่สีกระทะก่อนนะครับใส่แต่สีกระทะก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับมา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 พานี่มาเบิ้งรถงามเนี่ย นะครับนี่ครับมาดูรถisuzuนะครับ ขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยนะครับผม โอ้งามเลยวะ แต่ด่วนนะครับ สองปากอยู่ข้างบน กันชนยื่นครับผม แล้วก็ มีผ้าใบข้างหน้าด้วยนะครับบังฝุ่นข้างหน้านะครับ นี่แหละโกด่วนนะครับอ่า นี่แหละโกด่วน ฟังฝุ่นโอ้นั่นใส่อัน ใส่กากแห้งบ่น่าจะไปลงหัวอาหารทางไหนวะนี่ นี่ครับ พระเจ้ามาอาบน้ำครับ ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ้อากาศบ่ดีมันไหนวะตอนแถวนี้ไหม อยู่ใกล้ถังขยะพด มาดูกันนี้ต่อครับนี่เป็นคอกมีเนียมนะครับขออนุญาตเจ้าของค่ายน้ำเนเด้อนะครับ นะครับคอกมีเนียมครับ เป็น หม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับแปดนิ้วเดี๋ยวเพิ่ง แปดว่าแปดละ แปดคือสิบ น่าจะสิบอยู่หรอกสิบนิ้ว แล้วก็มีเจาะคอด้วย นะครับมีเจาะคอปู้นะครับปิ้วปิ้วนะครับ กระทะก็เป็นกระทะอ่า ชุบนะครับ กระทะชุบนี่ครับ เป็นรถเข้าเจ้ามาใส่ แลนมันนะครับแลนมันแลน นี่แหละผมว่า ผมชอบบังฝุ่นนะครับรถพ่วงนี่ผมชอบอยู่นะครับสวยนะครับ แต่งสวยนะครับ โอ้กระบะอ่าตัวท้ายนะครับตัวปิดท้ายดุ้งออกมา นี่ครับเป็นรถมหาสารคามนะครับท่านผู้ชม รถบ้านผมเองนะครับ ไม่รู้ว่า เพิ่นอยู่ใส่ผมไปสมัครไว้ใครที่ ไฟท้าย แอล อี ดี ครับ นี่ครับ มาดูบังฝุ่นท้ายครับตัวโหดๆนะครับตัวโหดเลยแหละบังฝุ่นท้ายดุมแดงกับงามเลยพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวมาดูบังฝุ่นท้ายครับผม โอ้สุดจริงครับบังฝุ่นท้าย สุดไหมครับท่านผู้ชม บอกผมที เป็นลายอหย่าง อ่ามอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้เจ้าเฮ็ดได้งามแล้ววะ บังฝุ่นไหม ขออนุญาตนะครับขออนุญาตขออนุญาตเบิ่งใกล้ๆนะ ผ่ามันสองด้านเลยนะครับ ผ้าสองด้านเลยโอ้ เป็นบังโคลน เลดสแตนเลสเหลี่ยมภาพอยู่นะ นี่ครับรถวิ่งงานก็จะประมาณนี้นะครับรถวิ่งงานเนาะ บังฝุ่นตัวแม่ก็ใหญ่นะครับใหญ่หมดเลยครับ จัดว่าสวยเลยนะครับท่านผู้ชมกระจกนาซาก็ เต็มครับ ก็สวยงามนะครับกระจกนาซาก็สวย นี่ครับบังฝุ่นตัวแม่มาเดี๋ยวมาจับดูใกล้ๆเป็นท้องช้างนะครับท่านผู้ชม โอ้ เหียดคักแต่ว่า
เออเปิดไฟก่อนก่อนเอา
อ่าบังฝุ่นไหมเอานี่รถไอ้ยุ่ใส่ไหน
เนี่ย
แม่น
รถประกันวันเทียบเนี่ยรถบักบอเนี่ย ก็บอรถอันที่แม่คันรถเครื่องที่
เนี่ย
มาจอดทิมนี่แต่เขาไปจอดทิมข้างนอกรถข้างนอกหลายก็จอดทิมไม่ดีมันหนีมันช่วงบ่ายอยู่
โอ้ก็เจ้า เมียบ้าน ยามนั้นจังงี้มาใส่เอางี้บ่
มาจอดอยู่ทิมนี่ประจำเนี่ยที่แกเอารถมาคนเกี่ยวกับสองคันเอาคันหนึ่งไปถอยคันหนึ่งมาทิมไว้
รถเราเองเลยเดียวนะ
รถบริษัท
รถบริษัท
พนักงานเขาออกหมออยู่โคราชออก ว่าปวดหลังปวดหลังก็ปวดเมียเมียทำงานทำงาน
อืม
ได้ออกว่า
สวยงามนะครับ น่าจะเป็นคนขับแต่งเองนะครับ เนี่ย
รถที่รถเนี่ยก็รถพยายามหน่อยครับ
รถพยายามเราก็งามเด้อ
เออพยายามสามแสนห้าซื้อเงินสดเบิกเงินซื้อ
ป้า พยายามก็งามนะครับท่านผู้ชมเรา
คันล้อแม็กแต่งโหลดเตี้ยขนาดนะที่ที่ศูนย์หนังนะครับ
โอ้เรามาจอดนี่วังหนึ่งกันที เนี่ย
รถนั่นล้อนั้นการยาง แล้วไปครับ เอาไปขาว
อ๋อนี่เขาเจ้าใส่อย่างนะ
อาบน้ำก็ออกเลยที ฮะได้กาก
โอ้กากแห้ง
เดี๋ยวมันเสีย
กากแห้ง นี่ครับโอ้คนขับแต่งเองนะครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็ทางนี้ก็จะเป็นวิกเตอร์นะครับตัวใหม่ ใส่สูงนะครับแต่ สูงก็จริงอยู่แต่ว่าน้ำหนักมันเนี่ยบ่หนักนะครับมันเป็นกากแห้งไหมแห้งแล้วมันก็เบาๆนะครับ คนขับจัดแต่งเองเลยครับสวยงามนะครับท่านผู้ชม อ่าบังฝุ่นเนี่ยมักตัวนี้ว่ะ บังฝุ่นท้องช้างเนี่ย มักตัวนี้ล่ะ คนขับกลับบ้านพรุ่งนี้ก็จะมาเอารถแล้วก็จะไปใส่งานต่อนะครับน่าจะบ้านอยู่แถวๆนี้นะครับ ต้องขออนุญาตด้วยนะครับผม ที่ล่วงเกินไปนะครับ
ใหญ่เออฮะเนี่ยมันเน่าซื้อมาให้มันจะบอก มันบอกเทีละห้าร้อย
เพิ่นเพิ่นมีรถจากคันเนี่ย
เออ
แต่แก้มัน
ร้านนี่มีอยู่รถอยู่สองคัน ผู้วัดประเทศมันเดินขึ้นครับหมอน้อย หมอน้อยเดียวเมียไม่มันออกไปเดือนนึงเรากลับมาอีก
อยู่เนี่ย
เอออยู่วัดเทียบนะ
เออ
คันสามสามสองหนึ่งครับ คันนั้น
เดี๋ยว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 นี้แล้วขับผู้เดียวสองคันเลยเดี๋ยว
ครับคนละคันแล้ว
โอ้
ตะกี้สามครับเปียกสองหมดเลยคืองั้นรถคันนี้มันอยู่เลยเขาเหรอ
อืม โอ้ได้เงินดีแล้วกันวางกันนะ
คันหนึ่งหาตัว
อาทิตย์ละหมื่นก็ได้นะครับผมได้ยินว่า ผมได้ยินว่าอย่างนั้นนะ อาทิตย์ละหมื่นกว่าบาทก็ได้นะครับเนี่ย
เนี่ยที่คันแบบนี้
ช่วงงานเยอะๆเนี่ย นะครับช่วงงานไม่มีก็ รีแลกซ์ตัวเองนะครับก็คือแบบ พอเลี้ยงตัวเองได้อะไรอย่างนี้นะครับ โอ้หมักแต่บางพุ่นดากนี่แหละเว้ยงามครับ ไงครับกับตัวแม่นะ บางฝุ่นนะท้องช้างไหม โอ้งาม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 นะครับ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ เล็กๆน้อยๆครับของเฮากะ บังฝุ่นอ่า ท้องงัวนะครับบังฝุ่นท้องงัว <laughs> ก็จะแอ่นแค่นี้พอนะครับ แอ่นไม่มากครับ เพราะว่าทุนไม่เยอะ <laughs> นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ